โอ้ หอนจัดเลยป่าเย้ย สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับอยู่กับช่องริวเบาๆนะครับนี่ อยู่กับทีมงานเรื่องแสงกีหากิจครับนี่ ป่าเยอะเย้ยดันเอาดันเอาเลย โอ้ โอ้ย อ่ะ เดี๋ยวเราพามาชมหัวหน้าจร๊ยเก็บมุมสระครับมาดูว่าเขาจะเก็บยังไง ดินกองใหญ่ๆอย่างนี้เขาจะเอาไว้ทำอะไรนี่ นี่ครับนี่ เรามาดูครับนี่ครับมุมตรงนี้ครับ โอ้โห ระวังไหลลงไปด้วยหัวหน้าจร๊ย น่าจะขุดให้มันเสมอก่อนครับเพราะว่าตรงนี้นี่มัน เป็นบักเนาะ มันไม่ได้เสมอกันเหมือนตรงนั้นครับ ยังไม่ทันได้แต่งครับ นี่ครับตรงนี้นี่อันตรายมากครับ เฉียดเฉียดกันเลยครับ กับขอบ พลาดมานี่คือศาลานี่ไปหมดครับหัวหน้าจร๊ย โอ้เจ้าปลาทะเลเหยียบเอาเหยียบเอาเลย เหยียบแรงๆลูกพี่เดี๋ยวเสียตูด ยาง825ขอบ16ครับนี่ หมดไหมหมดไหม หมด เรียบร้อยเรียบร้อยครับ มาดูหัวหน้าจรวยต่อครับ รถใหญ่ๆแบบนี้มาดูครับเก็บขอบสระเขาเก็บมุมสระเขาเก็บยังไงครับ บรรยากาศเงียบเหงาครับเลยไม่มีขี้ตมไม่แกล้งครับ อยู่ข้างล่างหมดเลย น่าจะลงไปเอาอีกชั้นนอกน่าจะโรยเอาแบบลึกๆเลย มันแน่ แค่นี้รถดำแทบขาดใจแล้วครับไม่ต้องสืบครับถ้าลงไปเอาอีกชั้นหนึ่ง ตายครับรถดำนี้ ต้องมีรถแมคโครอยู่ตรงทางขึ้นหนึ่งคันแน่นอนนะ ไอตัว320 DGC ที่มันมีกล้องหลังไหมทุกคน ขอถามผู้รู้หน่อย หรือว่ามีแต่ไอตัว312ตัวใหม่ แต่รู้ว่าโกเบนี่มีแน่นอนครับ กับโคมัตสุ แต่ไอตัวนี้อยากรู้ว่ามันมีกล้องไหม อู้หมอตัน ไงกุ๊บ โอ้โหแรงทุกคันเลยเว้ย มาครับเราคงคุย งานใหญ่แบบนี้นี่ต้องฝีมือจริงๆครับ เพราะเป็นงานหลวงครับ สายนี้เขาจะรู้ดีครับว่างานหลวงมันเป็นยังไงครับถ้าฝีมือไม่ดีนี่ แก่จนมือหงิกครับ โอ้บิด ตัวบิดตัวเดินนี่แรง ไปไหนละ เสร็จแล้วบ่ โอ้ นึกว่าเสร็จแล้ว เฮ้ย ต้องอย่างนี้สิหัวหน้าจร๊ย งานหลวงกับงานขุดตามชาวบ้านนี่ เวลาส่งมันส่งยากไม่เหมือนกันครับ ชาวบ้านกับงานหลวง สายนี้เขาจะรู้ดีครับ ไปแล้วครับ หัวหน้าจร๊ย น่าจะไปนู่นนะครับ เหยียบขอบนี้ไปด้วยครับ มันจะได้เสมอๆ ครับนี่ แต่ห้ามไหลนะหัวหน้าจร๊ยนะ ไม่งั้นเจ้าหงายท้องปังงางเลยนะ ไปแล้วครับ อ่ะ เนี่ยเสียงเวลาเดินนะ ตับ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 เลย ขวัญใจวัยรุ่นหลายๆ คนครับนี่ แมคโคร อาชีพนี้ ไปแล้ว เดินไปแล้ว น่าจะไปฝั่งนู้นแล้วครับ อ่ะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับนี่ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องริวเบาๆ ด้วยครับนี่ เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ครับ คลิปเด็ดๆ ครับ บางครั้งบางคราวครับ ผิดพลาดอะไรต้องขออภัยด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงที่นี้ครับ จบกับเจ้า Cat 320 DGC แล้วก็ Hitachi ZX 130